สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง NetStation นะครับช่องที่มีทั้งสาระมีทั้งความรู้นะครับเพื่อทุกท่านจะได้นำไป ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับซึ่งในวันนี้นั้น ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไฟนะครับซึ่งก็มีคอมเมนต์หลายเข้ามานะครับว่า จะมีวิธีการเช็คหม้อแปลงยังไงว่าดีว่าเสียยังไงนะครับก่อนอื่นก็อธิบายกันก่อนนะครับว่าหม้อแปลงเนี่ยนะครับที่เห็นสายไฟมัน มีหลายเส้นเนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆนะครับก็คือ2เส้นนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ2เส้นนี้จะเป็นไฟเข้าส่วนเส้นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสายกาวอันนี้ก็จะเป็นไฟขนาดที่เราต้องใช้งานอย่างเช่นนี้นะก็คือ9โวลต์นะครับ เส้นนี้ก็5โวลต์เส้นนี้ก็12โวลต์ นะครับเส้นนี้ก็12โวลต์เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมา วัดกันนะครับว่า วิธีการวัด นะครับวิธีการวัดว่าหม้อแปลงตัวนี้ขดลวดมันข้างในเนี่ยมันดีหรือเสียยังไงเรามาดูวิธีการวัดกันอันดับแรกเลยก็คือมันเครื่องมือที่ใช้ก็คือจะเป็นมัลติมิเตอร์แบบเข็มแล้วกันนะครับ มัลติมิเตอร์แบบเข็มซึ่งเราเนี่ย หากันได้ราคาก็ถูกนะครับเราก็ต้องตั้งย่านไปที่ คูณ10นะครับตั้งย่านไปที่ย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์มนะฮะแล้วก็หมุนมาที่คูณ10นะครับคูณ10ตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวเราถ้าหากว่าเราเอา ตัวนี้นะครับเข็มสีดำกับสีแดง จิ้มไปที่สาย2เส้นนี้นะครับถ้าหากว่าจิ้มแล้วปรากฏว่า มันเข็มมันไม่กระดิกแสดงว่า หม้อแปลงตัวนี้เสียนะครับแต่ถ้าหากว่าเข็มมันกระดิกแสดงว่าหม้อแปลงตัวนี้ดีเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ มือเดี๋ยวตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เราจิ้มไปแล้วนะครับเข็มกระดิกขึ้นมานะครับนี่เข็มกระดิกขึ้นมานะครับเห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวเอาออกใหม่นะครับเข็มจิ้มใหม่ครับ เข็มกระดิกขึ้นมานะครับนี่นะครับ อันนี้แสดงว่าขดลวดของหม้อแปลงนี่ดีเดี๋ยวลองสลับขั้วดูบ้างนะครับ หลายคนอาจสลับขั้วได้ไหมสลับขั้วก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เข็มก็จะกระดิกขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นวิธีการวัด นะครับวัดแล้วก็ เช็คหม้อแปลงตัวนี้นะครับว่า มันดีหรือเสียยังไงนะครับอันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้นะครับแบบสั้นๆนะครับอธิบายแล้วลองไปใช้ดูนะครับถ้าหากว่าบ้านใครที่มีหม้อแปลงอยากจะเทสอยากจะทดสอบว่ามันดีหรือเสียยังไงก็ นำไปใช้ดูนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ